ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช็อปอะไรมาบ้าง คือจริงๆเนี่ยคอนเทนต์นี้เนี่ยแบบว่าเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะด้วยความที่ปกติแล้วเนี่ยเนยไม่ได้เป็นคนแบบว่าซื้อของอะไรเยอะแยะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เนยแบบว่าเข้าไปรับกล้องให้ลูกค้านะคะ ด้วยความที่เนยเนี่ยรับผ่อนมือถือรับผ่อนกล้องนะคะ เดี๋ยวเนยจะขึ้นร้านไว้ให้นะคะ ชื่อร้านว่า ไอ ที ทู โฟร์ นะคะ ก็คือว่าเนยเนี่ยไปรับกล้องที่ Big Camera ให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นกล้องนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนขอขายของตัวเองนิดนึง แล้วเนยเนี่ยก็เลยแบบว่าแวะแวะซื้อแวะซื้อของแถมให้ลูกค้าต่างๆใดๆ เพราะด้วยความที่เนยอ่ะร้านเนยยังไม่ได้เป็นร้านใหญ่เนยก็ไม่ได้สต็อกของทงของแถมไว้นะคะ ทุกคนก็เลยแบบว่าแวะซื้อต่างๆ อันนี้เป็นกล้อง Canon จี จี เอ็กซ์ Mark ทรี นะคะ เดี๋ยวใครอยากดูรีวิวยังไงนะคะ เข้าไปดูที่ TikTok ไอ ที ทู โฟร์ นะคะ ทุกคนหรือว่า Hashtag ไอ ที ทู โฟร์ Review นะคะ อันนั้นเนี่ยเนยจะลงรีวิวที่แบบว่าเนยส่งของให้ลูกค้าต่างๆใดๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็ไม่คือก็คือไม่เกี่ยวกันนะคะ ก็แค่อธิบายให้ฟังว่าอืมวันนี้เนี่ยไปซื้อของมาได้อะไรมาบ้าง ก็เลยอยากจะมารีวิวนะคะ ด้วยความที่นานๆทีช็อปนานๆทีซื้อของนะคะ ซื้อของให้ลูกค้ายังไงคือได้ของตัวเองมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน ก็ไม่เยอะมาก สองสาม ชิ้นของเนยนะคะนอกนั้นเป็นของลูกค้าหมดเลย อันนี้ก็คือ ซื้อมาจาก Moshi Moshi นะคะ คือถุงใหญ่มากนะคะทุกคน แต่ว่าแบงค์พันมีทอนนะคะ ไม่ได้ซื้อถึงพันขนาดนั้น เดี๋ยวจะแกะมาแกะกันเลยนะคะทุกคน เอ่อ คือเนยเนี่ยไม่ได้แบบว่าสต็อกของทงของแถมไว้ให้ลูกค้า แบบว่าช่วงนี้ก็คือแบบว่าถ้าลูกค้าเครดิตผ่านอะไรยังไงเนี่ยเนยก็จะไปแบบว่าสั่งออนไลน์หรือว่าซื้อของแถมมาให้ลูกค้าเองเลยเลือกเองเลย คือแล้วของแถมใน Moshi Moshi มันใครๆก็รู้อยู่แล้วใช่ปะว่ามันแบบน่ารักมาก ถุงใหญ่สุดอะไรสุดนะคะ ทุกคนบอกเลยว่า ลูกค้าเตรียมรับความน่ารักนี้ได้เลย เอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับของใดๆเลย คือวันนี้เนี่ยเนยมีส่งสองอย่างเนาะ ก็คือเป็น เอ่อ เป็น AirPods Marshall Minor ทรี ให้ลูกค้าอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เอามาโชว์นะคะ ทุกคนเอาไว้ไปดูใน ไอ ที ทู โฟร์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG หรือว่า TikTok ละกันนะคะ ทุกคนก็คือมันก็เลยเยอะแบบนี้เพราะว่าเป็นลูกค้าสองท่านนะคะ ที่เราจะต้องส่งของไปให้แล้วก็ต้องมีของแถมไปให้ด้วยนะคะ โอเค มาเริ่มอย่างแรก อันนี้เป็นของเนยเอง <laughs> ยังไม่ได้เกี่ยวกับลูกค้าใดๆเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นของเนยเองเนยรู้สึกว่าอันนี้น่ารักมาก เป็นกระเป๋านะคะ เพราะว่าเนยเป็นคนแบบว่าชอบกระเป๋าผ้ามากๆนะคะ ทุกคนแล้วเนยรู้สึกว่าหลังๆเนยใช้กระเป๋าผ้าใบใหญ่เกินไปเนยไม่ได้พกของเยอะขนาดนั้นเนยก็จะมีแค่มือถือมีแค่เออเป็นกระเป๋าใส่เหรียญเล็กๆ กระเป๋ามือเออกระเป๋าใส่เงินอะไรเงี้ย แล้วก็แบบแป้งนิดหน่อยลิปนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้พกเยอะดังนั้นเนี่ยรู้สึกว่าใบนี้น่ารักมากนะคะ ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ประมาณเนี้ยน่ารักไหมทุกคนเดี๋ยวเนยจะเปิดให้ดูข้างในเนยชอบตรงนี้ที่ว่าก้นมันน่ะ มันจะมีแข็งๆไว้รองนะคะ แป๊บนึง นี่ค่ะทุกคนก้นน่ะจะมีแบบที่แข็งๆไว้รองแบบเนี้ย เนี่ยเขามีที่รองแบบเนี้ย มันทำให้แบบว่าเนยคิดว่าเวลาเราใส่ของหนักๆเยอะๆอะไรเงี้ย แบบสมมติไปตลาดนู่นนี่ก็คือซื้อของใส่มาได้ ของก็จะแบบว่าข้างล่างมันก็จะไม่ย้อยลงมาเหมือนกระเป๋าผ้าทั่วๆไปนะคะ น่ารักมาก อันนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเองถูกมาก นี่นะคะทุกคน น่ารักกรุบนี่ นี่นะคะ ต่อมานะคะทุกคน อันนี้เป็นของลูกค้าค่ะ น่ารักมากทุกคน อันนี้เนยซื้อให้ลูกค้าแถมให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าสามสิบเก้าบาท ก็คือลูกค้าก็คือเห็นราคาไปเลยนะคะ แต่แบบอยากให้อ่ะเห็นแล้วรู้สึกว่ามันน่ารัก ด้วยความที่แบบเนยหาของแถมไม่ทัน แล้วก็เนยก็แบบว่าไม่รู้ว่าจะแถมอะไรดีเนาะ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดินเลือกก็คืออะไรน่ารักก็คือหยิบมาให้ลูกค้าหมดเลยอันนี้แบบคิดว่าลูกค้าน่าจะได้เอาไปใส่เงินใส่เหรียญใส่ของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเนาะ ด้วยความที่ลูกค้าเนยก็เป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคนก็เลยแบบว่า อันเนี้ยน่ารัก อันนี้ราคาสามสิบเก้าบาท นี่เลย น่ารักปะ กรุบกริบอะชอบโมชิโมชิด้วยความที่มันเป็นแบบ มีความแบบว่าสีมันสีมันแบบสีของน้องสีของสินค้าใดๆมันจะมีความพาสเทลอะไรเงี้ยมันแบบดูนุ่มนวลอะไรอย่างงี้ ต่อมานะคะ ทุกคนจะเป็นสติกเกอร์ นี่ค่ะ เอาไปคนละแผ่นเลยลูกค้าเนยสองท่านนะคะน่ารักมากเห็นว่าทุกคน เผื่อลูกค้าแบบว่าอยากเอาไปติดเคสใดๆอืมน่ารักกรุบ ต่อมานะคะก็จะเป็นอุ้ยอันเนี้ยชิ้นแรกที่เนยหยิบเลยเนี่ยโคตร cute แบบว่า so cute มากนะคะ อยากจะโชว์ นี่นะคะ คือ อยากจะซื้อให้ลูกค้าแต่ก็คือได้ของตัวเองมาด้วย แต่ยังไม่ได้เลือกสีนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนมันเป็นแบบพวงกุญแจทุกคนน่ารักไหม นี่ครับน่ารักมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวเนยให้ดู มันจะเป็นดอกไม้แบบนี้เนยรู้สึกว่าแบบเอาไปห้อยกับกระเป๋าใดๆได้เลย เอาไปห้อยแบบกุญแจบ้านกุญแจรถนะคะ เนี่ยไอตอนที่เนยเลือกซื้อใช่ปะทุกคนเนยคิดว่าเนยอาจจะเอามาใส่แบบนี้ กระเป๋าใบนี้ก็คือซื้อจากโมชิ อันนี้คือซื้อนานแล้วนะคะทุกคน เอามาห้อยแบบนี้ได้ ก็น่ารักไปหนึ่งกลุ่มหนึ่งแมทหรือว่าแบบกุญจงกุญแจบ้านใดๆก็คือแบบน่ารัก อืม ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ลูกค้าน่าจะชอบนะคะ นี่เลยอุ้ยของแถมร้านเนยน่ารักกรุบมากๆอืมชอบ แถมยังไงแบบว่าได้ของตัวเองมาหนึ่งอัน <laughs> ลืมบอกราคาน้องคนนี้นะคะ ราคาน้องคนนี้เนี่ยหกสิบเก้าบาท แต่แบบความน่ารักมันแบบ เต็มสิบไม่หักค่ะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นอัมอัมอัม นี่เลยค่ะเนยคิดว่าลูกค้าเนยเป็นผู้หญิงนะคะ ก็น่าจะได้ใช้ก็คือเป็นกิฟต์นะคะ อันนี้คือแบบน่ารักกรุบนะคะ นี่เลยแบบสีมันน่ารักมาก สีจริงๆอะสีในกล้องอาจจะเข้มนิดนึงแต่ว่าสีจริงคือแบบมีความพาสเทลอันเนี้ยน้องอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทน่ารักมากคิดว่าลูกค้าจะต้องได้ใช้หวังว่าจะชอบนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็น่ารักกรุบอีกแล้วทุกคนก็จะเป็นน้องกระจกแบบนี้ อันนี้เนี่ยซื้อเหมือนกันนะคะไม่ได้ซื้อแยกสี เพราะด้วยความที่ว่าแต่ละสีเนี่ยมีความมีคำภาษาอังกฤษได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเนี่ยเป็นแบบ you are special เนี่ยรู้สึกว่าความหมายมันดีนะคะ คุณคือคนพิเศษอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็คือสิบเก้าบาทก็เลยแบบว่าจัดให้ลูกค้าไปเลยคนละอันนะคะน่ารักกรุบคิดว่าจะได้ใช้นะคะ นี่เลย ต่อมา คือแถมให้ลูกค้าเยอะมากจริงๆ เพราะว่าลูกค้าก็คือซื้อแบบว่าเป็นลูกค้าที่แบบน่ารักเนาะ ลูกค้าแบบส่งยอดเก่งมาก คนนึงคือเครดิตผ่าน อีกคนนึงก็คือเป็นแบบว่าลูกค้าปิดยอดนะคะ ซึ่งซึ่งแบบส่งยอดกับเนยมาแบบเป็นเกือบปีครึ่งปีได้นะคะ ทุกคนกว่าจะเครดิตผ่าน ต่อมาจะเป็นแบบว่ายางมัดผมนะคะเนยรู้สึกว่าอันนี้ผู้หญิงทุกคนก็คือแบบว่าได้ใช้นะคะ นี่เลย ซื้อมาสามอันเพราะว่าเนยก็โดนตกเหมือนกัน <laughs> เนยก็ชอบนะคะทุกคน นี่เลย อันนี้ค่าตัวน้องก็อยู่ที่เท่าไหร่ ยี่สิบบาทนะคะ เนยจำไม่ผิด แต่เป็นของโมชิคือบอกเลยว่าลูกค้าร้านเนยคือแบบได้ของดีแน่นอนนะคะทุกคน นี่เลย ต่อมาที่เหลือจะเป็นของเนยล้วนๆแล้วค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นของเนยนะคะ เป็นแบบว่ากล่องใส่เอ่อปากกงปากกาใดๆนะคะ ทุกคนด้วยความที่เนยเป็นคนปากกาเยอะนะคะ ก็เลยแบบว่าซื้อตัวนี้มานี่สามสิบเก้าบาทน่ารักมาก น้องจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวแกะให้ดูเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเนยก็จะใช้แล้วนะคะ นี่ ใครที่มีปากกาเยอะๆแล้วแบบว่าอยากจะจัดระเบียบปากกานะคะ แนะนำเลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือโดนตกโดนปากกา ก็คือตอนแรกอะก่อนก่อนที่เนยจะเข้าโมชิอะทุกคนเนยอะไปเข้า เอ่อไปเข้า ซี เอ็ด Book มาแล้วนะคะ ทุกคนก็คือได้ปากกามาแล้วนะ ก็ยังมาได้ปากกาที่โมชิอีกแบบไปเจอแบบไอ้ตัวที่แบบว่าแบรนด์เนี้ย คือใช้แล้วใช้ดีมาก คือเนยเคยยืมน้องใช้นะคะ คือน้องที่รู้จักกันอะยืมมาใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโดนตกแบรนด์นี้ก็คือโดนตกอาจจะรีวิวให้ดู นี่ก็คือใส่ปากกาแบบนี้นะคะ ทุกคน น่ารักไหมเฮ้ยน่ารักกรุบมากคือมันจัดระเบียบแบบว่าโต๊ะทำงานโต๊ะเขียนหนังสือได้ดีมากนะคะ ทุกคน ส่วนปากกาเดี๋ยวเนยจะให้ดูว่าแบบอืมเขียนดีมาก เขียนดีมากจริงๆ รีวิวนะคะ ก็คือแบบ คนอื่นอาจจะยังไงไม่รู้แต่ว่าเนยชอบนะคะ ทุกคน มันแบบ มันเขียนดีอ่ะ เออ มันเป็นเหมือนปากกาเจลอ่ะทุกคน เป็นของแบรนด์นี้นะคะ ไอตัวเนี้ย น้องเป็นของแบรนด์ แบรนด์อะไรสักอย่างอ่ะ มันเป็นของจีนอ่ะทุกคนเนยไม่แน่ใจนะคะ ลองแคปไปดูนะคะ คือแบบโดนตกไม่ไหว แบรนด์นี้คือแบบเลิศ นี่นะคะ อีกตัวหนึ่ง อีกแบรนด์หนึ่ง เนี่ยทุกคน เงา เป็นแบบเนี้ย ดีงามมาก ชอบมาก คือจังหวะที่แบบ เอ้า นี่แบรนด์ที่ฉันตามหา แบรนด์ที่ฉันอยากได้ อะไรงี้ ก็คือแบบว่าจัดเลยค่ะ หยิบไม่แบบ หยิบไม่คิดแต่ทุกคนแท่งละสิบสามบาทเองคือถูกมาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอ่ะ เผื่อทุกคนแบบว่า อยากจะ อ้าว เนยอุตส่าห์พลิกด้านให้ นี่ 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 นี่นะคะ เห็นปะทุกคน นี่นะคะ เฮ้ย แบบดีงามมาก ต้องไปโดนกันนะคะทุกคน อืม ต่อมาต่อมาต่อมาตัวสุดท้ายเออตัวสุดท้ายแต่ว่ายังไม่ท้ายสุดนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นกล่อง คือมันเป็นกล่องที่เขาเอาไว้ใส่แบบ ของใช้แบบว่าน่าจะกระจุกกระจิกแบบใส่พวกโนใส่พวกเอ่อคลิปหนีบกระดาษต่างๆใดๆแต่ว่าเนยอะใช้ครีมซองเยอะ อย่างที่บอกว่าเนยก็คือใช้ครีมซอง test ครีมซองนู่นนี่นั่นนะคะทุกคนแล้วก็แบบเอามารีวิวนะคะ ก็คือเนยไม่มีที่ใส่ครีมซองก็เลยแบบว่าเอาตัวนี้เนี่ยมาไว้ใส่ครีมซองต่างๆใดๆรู้สึกว่ามันน่ารักดีแล้วก็สะอาดดีอะมันเป็นแบบกล่องใสๆอะอันนี้ น่าจะยี่สิบบาทค่ะทุกคน Moshi Moshi นะคะ เลิศ ต่อมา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 นะคะเนยก็ได้เอ่อ อันนี้ยังปากกายังไม่หมดนะทุกคนเนยยังมีปากกาอีกอะปากกาที่ซื้อกับ ซี เอ็ด Book อะได้มาสามแท่งอันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าจะดีแค่ไหนยังไม่รู้แต่ว่า คือจัดมาแล้วแท่งละแบบยี่สิบเก้าบาท นี่นะคะใครใช้แบบว่าแบบไหนอยู่บ้าง น่ารักมาก เขียนแล้วเป็นยังไง แต่ว่าเขียนแล้วดีนะตอน test อะสุดท้ายก็คือเป็นได้หนังสือเล่มนี้มานะคะทุกคนชื่อหนังสือว่าช่างมันเถอะอีกไม่กี่ปีเราก็เป็นเถ้าธุลีกันหมดแล้วคือตอนอ่านอะน้ำตาจะไหลเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย work hard นะคะทุกคนเรารู้สึกว่าบางวันก็แบบไม่รู้จะคุยกับใครรู้สึกว่าแบบบางทีเราก็ ต้องจัดการอารมณ์ตัวเองอะไรเงี้ยตอนอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันใช่มันใช่มันใช่แล้วแบบอ่านไปแบบว่ามีความน้ำตาคลอใดๆนะคะอ่านแบบประมาณนึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบใช่เลยดีดนิ้วคือซื้อเลยเอาเลยทางที่ไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อแค่จะไปเดินดูดูของเฉยๆอะไรเงี้ยทุกคนแล้วซึ่งแบบตอนอ่านแล้วแบบโอ้โหฮิวใจสุดๆอ่านไปน้ำตาซึมไปอ่านไปแล้วมันกระแทกใจไปแล้วรู้สึกว่าแบบ ต้องซื้อต้องซื้อเล่มนี้คือชื่อว่าช่างมันเถอะอีกไม่กี่ปีเราก็เป็นเถ้าธุลีกันหมดแล้วอันนี้คือเดี๋ยวจะบอกซ้ำอีกรอบแล้วแสงไฟข้างนอกคือเริ่มหมดแล้วนะคะทุกคนเพราะตอนนี้แบบมันค่ำแล้วนะคะไฟคลิปนี้ก็จะมีความแบบว่าสีหน้าไม่เท่ากันนิดนึงนะคะทุกคนส่วนเล่มนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเนยอ่านจบเนยอาจจะมาทำรีวิวให้นะคะจะไม่สัญญาว่าจะรีวิวหรือเปล่าแต่ว่า อ่านจบแล้วยังไงถ้ามันดีแล้วเนยแบบว่าว่างนะคะทุกคนเนยจะมาทำรีวิวให้เพราะเนยรู้สึกว่าเนยเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าเซียนอ่านหนังสือขนาดนั้นแล้วก็เราอาจจะไม่ได้สรุปหรือแบบเป็นแนวพอดแคสต์แบบเหมือนคนอื่นอะไรขนาดนั้นเนยแค่รู้สึกว่าเนยชอบรีวิวเนาะเนยชอบส่งต่อสิ่งดีๆแล้วเนยก็รู้สึกว่าเนยอยากจะบอกเล่าว่าเล่มไหนมันดีควรค่าแก่การอ่านเล่มไหนควรค่าแก่การซื้อแล้วรู้สึกว่าเล่มไหนอ่านแล้วฮีลใจเล่มไหนอ่านแล้วช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้แล้วก็รู้สึกว่าอ่านแล้วคือมันจะมีหนังสือหรือว่าหนังหรือว่าซีรีส์ที่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากส่งต่อเราอยากบอกว่าแบบไปอ่านเถอะเล่มนี้ดีไปดูเถอะเล่มเออไปดูเถอะเรื่องนี้ดีไปดูเถอะเรื่องนี้แบบโหมันทัดใจอะไรเงี้ยเนยเนยจะเป็น feel นั้นเนยจะไม่ได้แบบ เออพอดแคสต์จ๋าหรือนู่นนี่นั่นอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนก็เหมือนวันนี้เนยซื้อของมาเนยก็อยากจะมาแชร์อยากจะมาบอกต่อเนาะอย่างร้านโมชิเนยรู้สึกว่าเป็นร้านที่ เป็นร้านที่ของอะราคาแบบหลักสิบหลักยี่สิบสามสิบคือราคาไม่แรงไม่แพงเลย คือเห็นเต็มถุงแบบเนี้ย ก็ไม่ได้แบบจ่ายเยอะจ่ายแยะแต่แถมยังแบบว่ามันมีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนี่ยรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยอยากจะมาส่งต่อเนาะเผื่อใครกำลังหาของน่ารักกระปุกกระปิ๊กของแบบมา แต่งบ้านนู่นนี่นั่นใด ๆ หรือว่าหาของหาของขวัญให้เพื่อนให้แฟน หรือว่าให้ตัวเองก็คือไปลองดูนะคะร้านโมชิเนาะแล้วก็เนยบอกเลยว่าเนยยังเลงของอีกหลายอย่างมากที่เนยอยากจะได้อยากต้องอยากจะต้องการอะไรเงี้ยคือด้วยความที่ปกติเนยเป็นคนไม่ซื้อของเข้าห้องเข้าบ้านนะคะทุกคนเพราะเนยรู้สึกว่าห้องมันรกแล้วของเยอะฝุ่นเยอะเนยไม่ชอบนะคะทุกคนเนยชอบห้องที่แบบไม่มีของกระจุกกระจิกเพราะว่าเวลาในกวาดในถูอะไรใดๆเนี่ยฝุ่นมันเยอะ แต่ว่าโมชิทำให้เนยรู้สึกว่ามันมีของบางอย่างที่เนยยังต้องการอยู่ยังจำเป็นอยู่ ถ้าเกิดเนยไปซื้อยังไงใด ๆ อาจจะมี อี พี สอง หรือ อี พี สาม ตามมาเรื่อยๆนะคะทุกคนเพราะเนยรู้สึกว่าเวลาเนยซื้อของอ่ะ เออเนยเลือกของที่มันจำเป็นกับตัวเนยจริงๆ ชอบจริงๆแล้วเนยก็เลยอยากจะมารีวิวแล้วก็มาบอกต่อมาส่งต่อนะคะทุกคนคอนเทนต์นี้ก็คือเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะทุกคนก็ยังไงเนยก็ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยววันหลังมีอะไรแบบซื้อของอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังกันอีกนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ